ภาพเธอยังคอยหลอน
สวัสดีครับพวกเรา Houdini ครับผมเอิร์ธครับร้องนำครับ
สวัสดีครับพวกเรา Houdini ครับ
ผมพบเบสครับ
ผมกี้กลองครับผม
หลินกีตาร์ครับ
วีคีย์บอร์ดครับ
ชื่อวง Houdini นะครับก็มาจากการที่พวกเราไปรวมตัวกันดูหนังเรื่องหนึ่งมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักมายากลอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล้วอินไงก็เลยแบบไปหาชื่อนักมายากลเท่ๆในอดีตมาเนี่ยก็ไปเจอชื่อแฮร์รี่ Houdini
อ่า
ก็เลยเอ้ยเท่ดีว่ะเอามาตั้งชื่อวงดีกว่า
แนวเพลงของพวกเราก็คือขอเรียกตัวเองว่าเป็น Alternative Rock ที่มีกลิ่นของ Synthesizer เข้ามาผสมทำให้ตัวเพลงมันดูแบบ modern ขึ้นนะฮะ
ในสไตล์ของ Houdini อย่างเงี้ย
ในเป็นใช่ครับเป็นแบบพวกเราครับ
ก็เริ่มมาจากความเป็นเพื่อนเนาะ
เป็นเพื่อนกันแล้วก็เรียนที่เดียวกันมหาลัยมหิดลด้วยกัน
แต่ละคนก็มีวงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วตอนหลังก็มาบังเอิญมาเจอ
ก็
เอาง่ายๆคือตั้งวงเล่นเพื่อความสนุกสนานอะไรเงี้ย
กัน แล้วก็พอออกงานมหาลัยไปเรื่อยๆปุ๊บ ก็เริ่มแบบจริงจังแล้วก็มีเข้ามาประกวดรายการ The Band แล้วก็เลยยาวมาถึงตอนนี้ครับ
ถ้าพูดถึงการประกวด The Band นี่มันเป็นอะไรที่แบบแทบจะเปลี่ยนทัศนคติของการใช้ชีวิต
ได้ความรู้
เส้นทางดนตรีอะไรอย่างนี้เลยนะ
ได้ความรู้เยอะเลยนะที่มาประกวดแบบเนี่ย
เยอะเยอะเยอะคือมันมีอะไรที่แบบเราออกมาแล้วเรารู้สึกว่า
เราได้กลับ
เราแบบ
เออ
มา
แล้วเราจากเด็กเราแบบรู้สึกโตขึ้นประมาณหนึ่งเลยครับแบบเห็นอะไรได้แบบ เปิดโลกทัศน์อะ
จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน
หลังจาก
ยังมี
ประกวด The Band นะครับหลังจากจบไปก็แบบ มีพี่ทีมงานจากที่ Workpoint เนี่ยครับโทรไปหาผมผมก็เลยนัดวงมาแล้วก็มา ก็ปรากฏว่าเป็นการพูดถึงการเป็นศิลปินครับ
แปลกใจเนาะ
ง
เออ
งมากตอนนั้นคือไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อ
คือมาแบบงงๆเลยอะครับ
จริงๆมันก็เป็นความฝัน สูงสุดแล้วแหละในการที่พวกเรา
ชอบดนตรีเราได้ทำดนตรี
จะได้ทำดนตรีต่อ
ถือว่าเร็วนะคือมันเร็วแล้วมันก็ตื้นตันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรา Houdini ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร บ